สวัสดีครับผมนะก็มาพบกับน้องนุ่มต่อพ่วงเมืองกระบี่กันแล้วนะครับนะอ่าวันนี้เนี่ยครับก็มารับชมพ่วงข้าง อีกหนึ่งขั้นนะครับนะในรูปแบบอ่าแต่ง อ่าสวยพร้อมชุดเบาะอ่ากันนี้นะครับนะเนี่ยครับแต่งสวยแล้วนะครับนะกันนี้อ่ามันจะต่ำมาสักนิดนะครับนะเนี่ยระบบ ตกแต่งนะครับนะ ในตัวซี่น้ำมันเต้าดำนะครับอืม ครับ อ่าเหลานะครับนะกันนี้โอ้ ช่วยเหลาจัดตรงไหนช่วยหมดเลยครับกันนี้อ่าเห็นไหมมีปีกกันข้างบน อ่าของวัยรุ่นทักนิดนะครับปีกบนปีกหลังโอ้แต่งเต็ม ไฟ แอล อี ดี นะครับอืม อ่าเห็นไหมถึงก็มีเอกลักษณ์อยู่อย่างหนึงครับ ลูกค้าก็ชื่อเอกพี่อ่าพี่นุ่มใช่ชื่อได้ไหมใช่ได้ครับใช่เอหางก็ไกลครับอ่า เอกครับนะใช่ชื่อให้ลูกค้าไปเลยอ่าจัดไป แต่ง ช่วยๆมามเหลาอีกหนึ่งขั้นนะครับหวังอ่านะครับ ก็ฝากไปด้วยนะครับนะกันนี้อ่าเดี๋ยวน้องนุ่ม ไว้ไหมเบอร์โทรไว้นะครับนะขอให้โทรมาถามนะครับนะเรื่องราคานะครับอืม ฝากไปด้วยครับผม อามเหลาครับกันนี้